กราบสวัสดีกัลยาณมิตร และเพื่อนๆผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นใจทิพย์ธารธรรม ขอกราบอนุโมทนาบุญกับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านค่ะ การแบ่งปันธรรมทาน ความรู้ต่างๆ เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่หาประมาณไม่ได้ บุญอันใดๆที่ใจทิพย์ธารธรรม ได้กระทำไว้ดีแล้ว ขอให้ทุกๆท่านอนุโมทนาบุญ ขอผลบุญส่งให้ทุกๆท่าน จงอย่าได้มีคำว่า ขัดข้อง คำว่า ไม่มี ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เป็น ไม่ได้ จงอย่าได้บังเกิด ขอจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ห่างไกลจากอุบัติภัย โรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ขอให้รวยๆ ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการเทอญ สำหรับวันนี้ ใจทิพย์ธารธรรม ขอนำสาระดีๆ ในช่วงของวันสงกรานต์มาฝากเพื่อนๆท่านผู้ฟังกันค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดที่อยากมีชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญ รวยๆคล่องตัวทุกประการแล้วก็ให้เพื่อนๆทำตามนี้ได้เลยนะคะ ใจทิพย์ธารธรรม ให้เพื่อนๆสรงน้ำพระที่วัด และรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่บ้าน และที่สำคัญ สรงน้ำพระที่บ้านอย่างไร ให้เฮง ให้อานิสงส์แรง มีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านอีกทั้งยัง อะไรอะไรก็คล่องตัว หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเฮงๆรวยๆไปหมด ก็ให้ทำแบบนี้นะคะ การสรงน้ำพระที่บ้าน การทำความสะอาดหิ้งพระ รูปภาพพระ และสิ่งของวัตถุมงคลต่างๆ รวมไปถึงที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปให้สะอาดบริสุทธิ์ หรือเรียกอีกอย่างว่า การถวายเถราภิเษก ซึ่งถือว่าเป็นการชำระวรกายของพระพุทธองค์ หรือพระพุทธเจ้า ให้สะอาดปราศจากมลทิน เพื่อให้ตัวของเรานั้นเกิดมุทิตาจิตสุขใจ และที่สำคัญเป็นสิริมงคลแก่คนที่ปฏิบัติ และทุกคนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขกันค่ะ ขั้นตอนของการทำ อันดับแรก ให้เตรียมผ้าสะอาดสำหรับเช็ดทำความสะอาดองค์พระ และสิ่งของวัตถุมงคลต่างๆ ขันใส่น้ำ ทำความสะอาดโต๊ะสำหรับประดิษฐานองค์พระ ถาดหรือพานรองตามความเหมาะสม สำหรับดอกไม้ ให้เตรียมดอกไม้หอมต่างๆ เช่นดอกมะลิ กุหลาบ ดาวเรือง หรือตามแต่จะสะดวกที่จะหาได้ค่ะ พวงมาลัย น้ำหอม น้ำปรุง น้ำอบต่างๆ และขันใส่น้ำสะอาดสำหรับสรงน้ำพระ เมื่อเตรียมทุกอย่างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้อัญเชิญองค์พระพุทธรูป รูปภาพหรือวัตถุมงคลต่างๆ มาเพื่อเช็ดและทำความสะอาด เมื่อทำความสะอาดดีแล้ว ให้กล่าวคำขอขมา โดยท่องนะโม3จบ จากนั้นท่องคำว่า ระตนัตตเย ปมาเทนะ ทวารัตตเยนะ กะตัง สัพพัง อปราทัง ขมะตุโนภันเต จากนั้นให้อัญเชิญพระพุทธรูปไปยังที่โต๊ะประดิษฐานชั่วคราว โดยวางบนถาดรอง ให้นำดอกไม้พวงมาลัยที่เตรียมไว้ มาตกแต่งโต๊ะและมาตกแต่งที่องค์พระให้สวยงาม ต่อไปก็ให้เตรียมขันน้ำนำมาใส่น้ำอบน้ำหอมน้ำปรุง ดอกไม้หอมต่างๆไว้สำหรับสรงน้ำพระได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราไปทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชา หรือที่ประดิษฐานขององค์พระหิ้งพระ สิ่งของวัตถุมงคลต่างๆให้สะอาด ต่อจากนี้ไปก็ตั้งจิตให้ตรงดำรงจิตให้มั่น และให้กล่าวคำบวงสรวงชุมนุมเทวดา เพื่ออัญเชิญเทวดาทั้งหลายมาสรงน้ำพระด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล หากเพื่อนๆกล่าวคำบวงสรวงชุมนุมเทวดาไม่เป็น ก็ให้เปิดเสียงเทปของหลวงพ่อได้เลยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่งยวดด้วยเลยค่ะ
มาริสังราชาตตระโทเวสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภโวธรรมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธรรมานาทังสุ ทักขินัญญริสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภโวธรรมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธรรมานาทังสุ วัชิมัญญริสังราชาวิรูปโคเวสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภโวธรรมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธรรมานาทังสุ อุตรัญญริสังราชากุเวโรตัปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภโวธรรมานามหพลาธิมันโตทุติมันโต วัณณวันโต ยสัตถิโน โมทมานา ทังสุ ปุริมาริสัง ทัตละโท ทักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรตรังทิสัง จัตตารโอติมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกาเมจรูปีคิริสิขราตติจันตริเควิมาเน ทีเปรเทจคาเมตรุวนากหเนเคหะวัทุมหิเขเต อุมาจายันตุเทวาชละทละวิสมิยกะกันทพนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลยัมภทันตาธรรมสวะนกาโล อายัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอายัมภทันตา
ต่อไปให้กล่าวคำขอขมาก่อนสรงน้ำพระดังนี้ อิมินา สินจเนเนวะ โรโค โสโก อุปัทโว นิพพันตุ สัพพโส เอเต สุขีโหนตุ นิรันตรัง ต่อไปท่องคาถาเงินล้าน หากใครที่รวยอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครที่มีหนี้สินรุงรัง หรือชีวิตติดขัดเรื่องการเงิน ก็ให้ท่องคาถาเงินล้าน ยิ่งท่องมากก็ยิ่งปลดหนี้ได้มาก ท่อง3จบ 5จบ 9จบ หรือถ้าใครที่มีปัญหามากๆก็ให้ท่อง 108 จบไปเลยค่ะ คาถาเงินล้าน พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ตั้งนะโม3จบ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเต พาโหหติ พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ จากนั้น ก็ให้สรงน้ำพระได้เลยค่ะ เมื่อสรงน้ำพระเสร็จแล้วก็นำพระพุทธรูปเข้าไปเก็บที่เดิมที่ประดิษฐาน ที่โต๊ะหมู่บูชาที่เราได้ทำความสะอาดแล้วก็ใส่ดอกไม้เอาไว้เรียบร้อย เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ จะมีแต่ความสุขความเจริญ ความติดขัดก็จะไม่เกิดอีกแล้วนะคะ รับรองรวยๆคล่องตัวทุกประการนะคะ หากใครที่ลองทำตามเช่นนี้แล้ว แล้วมีผลอย่างไร ยังไงช่วยมาคอมเมนต์บอกให้กับใจทิพย์ธารธรรมให้รับรู้บ้างนะคะ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักผู้ฟังทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญ กับเพื่อนๆทุกท่านที่มารับฟัง และท้ายนี้ขอขอบคุณ แหล่งที่มาสาระดีๆ ข้อมูลดีๆจากเพื่อนๆ จากทุกๆท่าน และพรใดอันที่ประเสริฐสุดล้ำเลิศของคุณพระศรีรัตนตรัย ก็ขอให้หนุน ขอให้ส่ง ขอให้ผู้รับชมรับฟัง ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ร่ำรวยเงินทองสมดังปรารถนาทุกประการ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับใจทิพย์ธารธรรม วันนี้ต้องกราบสวัสดี บ๊ายบายค่ะ